สวัสดีค่ะ ช่องครูลีวีระแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็นำเสนอบุญบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ
ไม้นะคะจะเป็นดอกดาวเรือง
ครูลีก็มาร้อยดอกไม้นะคะ
ดอกบานมูลี่
ตามสัญญานะคะ ในกลุ่ม
ต่างคนก็ซอยกันคนละไม้คนละมือ
ชุมชนนะคะ ก็มาช่วยกันร้อยดอกดาวเรืองนะคะ เพื่อทำเป็น มู่ลี่นะคะ เป็นมู่ลี่ในการทำบุญออกพรรษานะคะ
นี่จะเป็นตัดหลอด
ในปีนี้ผู้หนึ่งก็รับผิดชอบตัดหลอด ผู้หนึ่งก็รับผิดชอบร้อยด้าย ตัดด้ายนะคะ ช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ตัดหอกนะคะ คนละไม้คนละมือเด้อพี่น้องเอ้ย
และวันนี้ก็มีงานทั้งงานขาวดำทั้งงานประชุมนะคะก็เลยทำให้
มากัน ช่วยกันนะคะช่วยกันมีมายังมาไม่ครบค่ะเดี๋ยวเที่ยงก็ไป
สมาชิกของเราก็ร่อยหรอไปธรรมดาจะเยอะกว่านี้นะคะพี่น้องคะ
พอแล้วก็เสียเก็บถิ่มเด้อพี่น้อง
ดอกดาวเรืองนี้ตกแล้วดอกละ
กองไผกองมันใหม่
6 สลึงค่ะพี่น้องคะที่เอามาร้อยเป็นดอกไม้ในวันนี้นะคะทำบุญนะคะ
ช่วยกันนะคะทั้งหมด 5 10 5 20 คน ลุยค่ะพี่น้องค่ะ ลุยลุยลุย ไก่ความจริง กว่าจะเป็น เดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนสำเร็จเลยค่ะตอนนี้กำลังซอยกัน ผู้เป็นผู้ชายก็เฮ็ดจังซี่ นี่ ผู้ซอยก็ถ่าย ผู้ซอยก็ถ่ายข่อยก็ถ่ายผู้ซอย ผู้ซอยมีอยู่ในนี่เด้อผู้ซอยเด้อได้ยินบ่ล่ะข่อยก็ถ่ายเป็นวิดีโอได้นี่ มันนั้นเข้าไปเบิ่งเด้อผู้ซอยบ๊ายบาย สู้ๆใกล้ความจริงแล้วค่ะพี่น้องเฮ็ดเอา ผู้เพิ่นขึ้นข้างบนก็ขึ้น เสียบไม้สลับกันไปต้องเอาโฟมผูกนะคะเพราะว่าซั่นมันจะเสียบบ่ได้ ถ่ายคักระวังแล้วจอยเด้ เอาไว้ไปโชว์นะคะบรรยากาศนี้ไม่มีอีกแล้วพี่น้องค่ะ ก็จะสำเร็จต่อไปเป็นอย่างไรขั้นตอนต่อไป เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศที่ต้องซอยกันเฮ็ดนะคะบ่ซั่นบ่แล้ว
คนหน่อยก็มาสวยมันก็จังซี่ดีกันเป็นคนหน่อยมาแต่เช้ามันก็สิ ได้หลาย
นี่คือบรรยากาศที่ยังไม่เสร็จเด้อ พี่น้องเด้อเอาเรามาอย่างน้อพ่อใหญ่วิจิตรคำเถื่อ เรามาผิดวัดบาติโท โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะคะไม่ใช่เผาอยู่ที่นี่นะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ย ก็เฮ็ดซอยกันนะคะเฮ็ดซอยกัน แล้วก็สำเร็จนะคะคนละไม้คนละมือ ซอยกันเฮ็ดเด้อพี่น้องนี่ก็เป็น ดาวเรืองเป็นต้น
ไป ว่าไปบ่มาไปมารอแต่หมู่บ้าน ได้ไหมหัวไฟ
เฉลี่ยไปบ้างเนี่ยเลย เดี๋ยวจะโฆษณาหลาย
วัดตัวมา
อ้าวถือไปงามๆนู่นปลายมันอยู่นู่นเธอ
ยาวโพดตัวนี้ ยาวโพด
แหมเอาวางให้มันไม่เดี๋ยวมันสบกันสิเธอ ไม่งั้นมันจะออกยากไง ให้มันสบกันนะ
อย่าให้มันซ้ำกันกับว่าเนี่ยมัน
มันจะคล้องกันไงเธอ
โอ้มันจะเกาะกันว่าเป็นข้องกันเว้าก็เว้าคักเว้าโพด
มันจะคล้องกันนะเธอ
มันบอกคล้องดอกจับให้เป็น
ใช่เราเรียงเป็นอยู่ แม่ใหญ่นี่ เว้ามาได้ว่ามันสิเกาะกันมันบ่เกาะดอกน่ะคนละสิ่งคนละสายอยู่ ไม่ เฮ้ยจะหูน่ะฟังอีหยังล่ะแม่ใหญ่
มาหลอดมันน้ำในนี้
สวยแง่งสวยแห้งงามแห้ง กว่าสิเป็น เอาบ่อยู่เด้อตรงกลางเฮาย่านเป็นมดแดงแฝงมะม่วงค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ คนละไม้คนละมือเด้อพี่น้องเด้อนะคะช่วยกันนะคะช่วยกันนี่มาค่ะยังมาไม่ครบค่ะเดี๋ยวเที่ยงก็คงออกมาค่ะ ยามกินเฮาก็กินเด้อ โอ้ยสาธุสาธุให้มันหมาน เบิ่งติล่ะซอยกันเฮ็ดคนละไม้คนละมือทั้งคนเฒ่าคนแก่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอานะคะบรรยากาศ ฮอดยามเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดฮอดยามกินเฮาก็กินพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ ไปกินก่อนไปกินก่อนเดี๋ยวมาเฮ็ดต่อ น่ะพากันนั่ง ซอยกันเฮ็ดซอยกันยาย เว้ยแซ่บหลาย <laughs> พู้น ยามกินเฮาก็กินเด้อ โอ้ยสาธุสาธุให้มันหมาน เบิ่งติล่ะซอยกันเฮ็ดคนละไม้คนละมือทั้งคนเฒ่าคนแก่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอานะคะบรรยากาศ ฮอดยามเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดฮอดยามกินเฮาก็กินพี่น้อง <laughs> ไปกินก่อนไปกินก่อนเดี๋ยวมาเฮ็ดต่อ น่ะพากันนั่ง ซอยกันเฮ็ดซอยกันยาย เว้ยแซ่บหลาย <laughs> พู้น คือนะคะวันออกพรรษาที่ดอกไม้ที่ได้เตรียมตัวนะคะ ทางชุมชนก็ได้มาช่วยกันนะคะจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเด้อพี่น้องเด้อ พรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวัน ออกพรรษานะคะวันนี้ก็เตรียมตัวนะคะก็จะมีการเทศกันที่1ทศพรนะคะ กันที่2หิมพานต์ กันที่3ทานกันกันที่4โอนประเวศกันที่5ชูชกนะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็จะเป็นชูชกนะคะ กันที่6จุลพลนะคะ กันที่7มหาพจน์นะคะ กันที่8กันกุมารนะคะนี่ กันที่9ก็คือมัตสีนะคะ กันที่10 สับบันนะคะสักบัน กันที่11มหาราชนะคะ กัณฑ์ที่ 12ชกกษัตริย์ กัณฑ์ที่ 13นครกัณฑ์นะคะ กัณฑ์สุดท้ายทั้งหมดก็จะมีการเทศน์ 13 กัณฑ์ในวันพรุ่งนี้นะคะ ใครก็จะร่วมด้วยทำบุญนะคะพรุ่งนี้นะคะ ก็เป็นวันบุญวันกุศลนะคะ ทางวัดเพิ่นก็เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือกวาดทำความสะอาดนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ทุกอย่างก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวตอกดอกไม้นะคะ พี่น้องคะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ เรียบง่ายของวัดประชานิมิตรนะคะ ก็จัดตกแต่งนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันจนสำเร็จไปด้วยดีเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะ ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ สวยงามนะคะ สวยงามตามนี้ละค่ะ นี่นะคะ คือนะคะ วันออกพรรษาที่ดอกไม้ที่ได้เตรียมตัวนะคะ ทางชุมชนก็ได้มาช่วยกันนะคะ จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเด้อพี่น้องเด้อ พรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นวันออกพรรษานะคะ วันนี้ก็เตรียมตัวนะคะ ก็จะมีการเทศน์กัณฑ์ที่ 1ทศพรนะคะ กัณฑ์ที่ 2หิมพานต์ กัณฑ์ที่ 3ทานกัน กัณฑ์ที่ 4โอนประเวศ กัณฑ์ที่ 5ชูชกนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชูชกนะคะ กัณฑ์ที่ 6ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เสร็จสมบูรณ์เด้อค่ะเด้อ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ